สบายดีท่านผู้ชม คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเช็คโมเดล Huawei เนาะ เครื่องนี้มันเปิดบ่ได้นะ มันติด มันเปิดเครื่องบ่ได้แต่มันติดแบบนี้เนาะ ฉะนั้นเราจะลง ROM ก็ลงบ่ได้เพราะว่าเราบ่จักรุ่นมันเนาะ ฉะนั้นวิธีการเช็คเช็ครุ่นเครื่องที่มันติดล็อกหรือว่าติดรหัสหน้าจอหรือว่า error ติดหยังก็อย่าติดมันบูตโลโก้มันค้างโลโก้แบบนี้ก็คือมันเข้าเครื่องบ่ได้แต่ว่าเราบ่รู้จักว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นหยังเนาะฉะนั้นก่อนอื่นก่อนอื่นที่เราจะแก้ได้เราก็ต้องรู้จักว่าอันนี้มันเป็นรุ่นหยังเนาะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาวิธีเช็ครุ่นมันก่อนฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการเช็ครุ่น Huawei เนาะเครื่องที่มันเปิดเข้าหน้าเมนูบ่ได้ว่าง่ายไปมันเข้าไปเบิ่งอยู่ในบ่ได้หรือว่ามันบ่มีเขียนบอกทางหลังทางข้างอีหยังต่างๆเนาะฉะนั้นเราจะเช็คด้วยวิธีการใช้คอมหรือว่าใช้โปรแกรมเช็คอะเนาะอ่ะก่อนอื่นมาเลยเนาะมือถือของเรานี่เรากดเข้าอ่าหยังก็ว่ากดเข้าอัน Fastboot มันเนาะวิธีการกดเข้า Fastboot เนาะอันนี้มันขึ้นมาค้างแบบนี้ ปิดเครื่องก่อนเนาะถ้าว่าไผบ่ปิดหน้านี้ก็เฮ็ดให้มันปิดก็คือมันบอกว่า กดอ่า power เนาะ power กับปุ่มเพิ่มเสียง volume up เนาะเพื่อมัน reboot หลังจากกด power มัน reboot มาแล้วกดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มลดเสียงเนาะได้บ่เหมือนจะค้างแป๊บนึงนี่ เข้ามาหน้านี้ขึ้นมาหน้านี้ปิดเครื่องก่อนเนาะปิดเครื่องมันดับก่อน หรือว่าไปที่นะให้เดี๋ยวมันปิดก่อน ปิดแล้วบัดนี้หลังจากมันปิดแล้วเนาะเขาจะเข้า Fastboot ของมันเขาก็กดอ่าหรือว่าปุ่มกดปุ่มลดเสียงกับเชื่อมสายกับอันนี้ก็ได้นะ Huawei นะเนาะปิดเครื่องมันดับสนิทแล้วก็กดปุ่มลดเสียงนะลดเสียง กับเชื่อมสายเข้าเข้าในขณะที่เขากดเนาะเด้จะขึ้นมาโหมดนี้โอเค อันนี้คือมันเชื่อมแล้วเนาะบัดนี้เขาจะใส่โปรแกรมในคอมบัดนี้เนาะเอาไปเบิ่งในคอมของเราบัดนี้เรามาในคอมพิวเตอร์ของเราเนาะเพราะว่าเราต้องใส่คอมใส่โปรแกรมในการเช็คมันเนาะโปรแกรมนี่ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเนาะตัวนี้เนาะแยกไฟล์ออกมา ติดตั้งเนาะโชว์หน้าที่ทอกบ่ได้เนาะอ่าลั่นเลยหรือว่าปิดไปก่อนปิดที่เวลานำเนาะได้แล้วโปรแกรมติดตั้งใหม่เนาะเพราะว่าเราเปิดที่เวลาไว้กิน หลังจากโปรแกรมมันเปิดมาแล้วนะท่านผู้ชมเลือกไปที่ในส่วนของคำว่า Huawei นะ เพราะว่าจะใส่ Huawei เช็ค Huawei เนาะ Huawei แล้วก็มาเลือกในส่วนของตัวนี้เนาะ มันจะมีช่องโหมดกับโหมด เอ ดี บี กับโหมด Fast Boot เนาะ เพราะว่ามือถือเฮาเข้า Fast Boot เฮาก็มาเลือกในคำว่า Fast Boot เนาะ แล้วก็เลือกคำว่า Read Info เนาะ อ่านข้อมูลของมันนะเนาะ หลังจากนั้นก็มาคลิก Start ในนี่นะ หลังจากคลิกตัวนี้แล้วเชื่อมมือถือให้มันเข้าในโหมดที่เราบอก มือถือของเรามันต้องเชื่อมโหมดนี้เนาะ แล้วก็เลือกอ่า Fast Boot แล้วก็เลือกตัวนี้นะ แล้วก็เลือก Start เลย แล้วก็รอในนี้เห็นมันบอกว่า device not connect อ่า Fast Boot mode เนาะ ถอดออกเชื่อมใหม่อีกทีหนึ่ง เช็คเบิ่งอ่า driver ก่อน driver มีปัญหาเนาะบ่ทันลง driver Huawei เนาะ วิธีการลง driver ก็ง่ายๆ เปิด Google ขึ้นมาเนาะสำหรับคนยังบ่มีเนาะ พิมพ์สิว่า similar similar tool เนาะ คลิกดาวน์โหลด คลิกดาวน์โหลด คลิกดาวน์โหลดไป คลิกเปิด เพื่อติดตั้ง เปิดโปรแกรม Similar นะ คลิกยอมรับแล้วคลิก next มาในนี้เลือก Custom คลิก next ไปเนาะ เพราะว่าเขาจะได้แก้ได้เนาะ มาในนี้ก็มาเบิ่งแต่ว่าได้เบอร์ได้ที่บ่ต้องการก็เอาออกเนาะ Huawei นะเก็บไว้เนาะ ส่วนพวกนี้บ่ต้องการเอาออก ถ้าว่าไปอยากติดตั้งหมดก็ได้นะบ่ว่ากัน อันนี้เขาจะเน้นไปที่ Huawei มันจะไวเนาะ Huawei ตัวนี้พอ คลิก next ไป รอมาดาวน์โหลด มาดาวน์โหลดสำเร็จแล้วก็รอมันติดตั้งแป๊บหนึ่ง คลิกยอมรับคลิกติดตั้งไปเนาะ มันถามยังคลิกยอมรับมัน เดี๋ยวคลิกมาได้คลิกออกเนาะเพื่อปิดเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่โปรแกรมมัน เขาใส่แต่ติดตั้งไดเวอร์ มานี่มาเช็คอีกครั้ง ถอดสายเชื่อมใหม่เนาะ มีปัญหายังบ่ เดี๋ยวบอกมาแล้ว ถ้าบอกติดตั้งไดเวอร์มันจะมาแบบนี้เนาะ มันจะบอกว่าโมเดลเห็นบ่ โมเดลเนาะ อันนี้มันเป็นรุ่นตัวนี้เนาะ แล้วก็บิวมันตัวนี้บ่ต้องสนใจครับเบิ่งที่โมเดลแล้วก็แล้ว หรือว่าจะเอาตามบิวก็ได้ เวลาจะจะดาวน์โหลด มันจะมีบอกเวอร์ชันเบิ่งหยังเนาะ country เนาะ ประเทศเนาะ มันบอกหมดเนาะเวอร์ชัน อ่าอย่างก็ IMEI ตัวนี้เนาะ แล้วก็อย่างก็ พี เอส ไอ ดี แล้วก็ build แล้วก็โมเดลที่สำคัญคือเขาเน้นโมเดลนะจะฮู้รุ่นมันได้ไหมล่ะวะ คลิก copy ตัวนี้นะ เอา พิมพ์เอาก็ได้นะบ่อยาก copy นะ แล้วก็มาเปิด Google กันมาอีกทีหนึ่ง พิมพ์ใน Google เนาะ เจอเข้าไป มันก็จะบอกว่าอันนี้มันเป็น Huawei Y วาย เจ็ด Pro สองพันสิบแปด นะ เห็นบ่ แอล ดี เอ็น เนาะ select ขีดต่อ แอล เอ็กซ์ สอง เนาะเป็น วาย เจ็ด Pro สองพันสิบแปด โอเค อันนี้คือ วาย เจ็ด Pro สองพันสิบแปด เนาะ อันนี้ก็คือเขาได้รุ่นแล้วมันเป็น วาย เจ็ด Pro สองพันสิบแปด แล้วจะเข้าใน YouTube ก็ได้ นี่ วาย เจ็ด Pro สองพันสิบแปด อ่า ก็คือเขาได้รุ่นแล้วเนาะก็คือนี่รุ่นก็คือเป็นรุ่นว่า วาย เจ็ด Pro สองพันสิบแปด หลังจากนั้นเราก็จะไปหาวิธีแก้มันเนาะส่วนวิธีแก้เขาจะเป็นคลิปอื่นให้เบิ่งเนาะ หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะมีจุดประสงค์ในอื่นอยากจะเฮ็ดอีหยังเกี่ยวกับมันเนาะถ้าว่ามันติดล็อกหรือว่าหยังก็ไปปลดล็อกมันถ้าว่ามันติด Gmail ก็ไปปลด Gmail มันให้มันตามรุ่นอีหยังประมาณนั้นเนาะต้องรู้จักรุ่นเขาจึงจะแก้ ปัญหาได้แบบว่ามันไวขึ้นให้มันแบบตรงจุดไวขึ้นเนาะสะดวกขึ้นนะ บ่แม่นสิว่าไปงมมืดมือยังไปเฮ็ดเพราะว่าเฮาเคยเจอหลายคนเนาะที่ให้เฮาปลดล็อกบอกว่ารุ่นนี้รุ่นนี้เออแน่ใจแน่ใจบัดไปปลดเมื่อยล่ะ จนเมื่อยบอกว่าแน่ใจแล้วบ่ว่าเช็คถูกต้องไปให้เขาเช็คอีกทีว่าบ่แม่นเนาะ ฉะนั้นก็ต้องเช็คดีๆก่อนก่อนจะปลดล็อกหรือว่าจะสั่งอ่าปลดล็อกออนไลน์ผ่านเฮาหรือว่าผ่านไผก็อย่ามันก็จะเสียบ่เสียเวลาท่านผู้ชมแล้วก็บ่เสียเวลาอ่าผู้ที่รับงานเนาะโอเคเนาะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมมือใหม่เนาะขอขอบใจ